Idol Exchange เดือนนี้เป็นคิวของพี่คิมม่อน
ครับ
มาคนเดียวรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแปลกใจครับผมไม่ค่อยได้ออกงานคนเดียวเท่าไหร่แต่ว่าก็ทำเต็มที่แหละก็ดีซะแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนแฟนๆเขาตั้งใจเอาของขวัญวันเกิดเอาอะไรมาให้ด้วยก็เลยมาคนเดียวดีกว่าครับผมเพื่อจะได้โฟกัสที่เราเลย
วันนี้แฟนๆมาเยอะเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ happy ครับมีความสุขไม่เคยคิดว่าเรามาคนเดียวแล้วแฟนคลับจะเยอะเราตอนแรกเราก็แอบคิดนิดนึงแต่ว่าพอมาแล้วก็ชื่นใจครับ
โอเคอัปเดตงานกันหน่อยตอนนี้มีด วายไลฟ์วายรัก ซ้อมกันไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เริ่มซ้อมเข้าไปตอนแรกแล้วครับแล้วก็วางเพลงเรียบร้อยวางโครงสร้างของคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เตรียมเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะมันเป็นคอนเสิร์ตกึ่งออนไลน์ครั้งแรกของค่ายด้วยไม่งั้นเนี่ยก็เลยต้องตั้งใจทำให้มันเต็มที่แล้วรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
มีซีรีส์ที่จะเริ่มปล่อยเดือนเมษายนนี้แอบ spoil ได้ไหม
ก็
ใน part ของเรา อยากให้ดูตอนไหนบ้าง
อันไหนฮะอ๋อ Close Friend ใช่ไหมฮะ Close Friend เนี่ยเดือนถัดไปฮะเดือน5ใช่แต่ว่าตอนแรกออกมาเดือนเมษาใช่ก็อยากให้ดูทุกตอนเลยครับมันอาจจะมีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกันในแต่ละคู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะลืมเลยอะโดนเสียงกิ้งไป ก็อยากให้ดูครับอยากให้ดูเพราะว่า เราตั้งใจทำมากแล้วเป็นเรื่องที่มีความแฟนตาซีสูงมากด้วยเรื่องของคิมนะฮะผมแล้วก็เป็นบทบาทที่เล่นกับคอปเตอร์อีกหนึ่งครั้งครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับเรื่องของ Gen Y The Series ที่เล่นไปเลยนะครับผมเราจะเล่นเป็นรุ่นพี่คอปเตอร์บ้างแล้วงั้นเนี่ยอยากให้ลองดูครับแล้วลองว่าสนุกแน่นอนอีกอย่างเพลงเพราะมากครับ
แล้วส่วนตัวของ Meet Million Boy ที่ประกาศวันออกมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีเริ่มซ้อมหรือว่า fitting
เหมือนกันนะฮะใช้เวลาซ้อมก็ประมาณ 3-4 เดือนเหมือนกันก็โหดเหมือนกันเลยครับทั้ง2คอนเสิร์ตเลยครับแล้วก็เป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้เราต้องซ้อมหนักมากๆนะครับผมจะตั้งใจทำให้ดีทั้ง2คอนเสิร์ตเลยนะครับ The Million Boy ก็จะเป็นแนวเท่ๆ cool ๆแบบว่าเป็นบริการเนาะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องปรับลุคความซนของคิมหน่อยนะอาจจะให้ขรึมขึ้นนิดนึงนะครับผมในคอนเสิร์ตก็ใครอยากเห็นลุคนั้นเนี่ยไปเลยครับรับรองว่าคุ้มค่าครับ
เมื่อวันที่1ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดมีแฟนๆทำโปรเจกต์ให้เยอะเลยพี่คิมรู้สึกยังไงบ้าง
โหผมดีใจมากเลยนะผมมาสยามผมมาย่านเนี้ยมีแต่หน้าผมเต็มไปหมดเลยผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำบุญกันหลายที่มากมีการไปทำขุดน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์มากเลยไปเลี้ยงสุนัขไปเลี้ยงแมวนะครับผมไปเลี้ยงเด็กแล้วก็มีเลี้ยงคนชราด้วยคือครบครันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่มีบุญมากเลยครับผมขอบคุณแฟนคลับมากๆนะฮะที่ได้บุญผมก็แอบโอนไปทุกที่เลยแอบโอนไปแบบไม่เอ่ยนามนะครับผมเราไม่อยากกระเลิกกันเนาะทำบุญก็เลยแบบโอนไปทุกที่ถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับก็อยากให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ
แล้วเราได้ไปเห็นโปรเจกต์ของตัวเองบ้างไหม เรามีแอบเนียนๆไปไหม
มีแต่ว่าอะไรที่เป็นแฟนคาเฟ่ผมไปไม่ได้แล้วผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วโดนจับได้ผมก็เลยแบบว่า แบบโฉบๆเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่พวกโปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยก็ถ่ายเก็บไว้ครับ
โอเควันเกิดปีนี้เรามีของขวัญอะไรพิเศษที่ให้กับเราตัวเราเองบ้าง
ของขวัญผมต่อเติมบ้านครับผมต่อเติมบ้านผมอยากทำให้บ้านมัน บ้านตอนที่ซื้อบ้านก็คือใช้กำลังทรัพย์แบบว่าหายใจเข้าเฮือกใหญ่ๆแล้วก็ซื้อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยมี บ้านไม่ค่อยเติมแต่งอะไรเรารู้สึกว่าวันเกิดปีนี้ เราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเราก็อยากจะมีบ้านสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต่อเติมบ้านครับต่อเติมบ้าน
เดี๋ยวใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วให้พี่คิมอวยพรแฟนๆหน่อยค่ะ
ใน วันสงกรานต์ที่จะถึงนี่นะครับผมถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยเนาะก็เป็นช่วงที่เรายังต้องระวัง social distance อะไรพวกนี้อยู่นะครับก็ ระวังเอาไว้แล้วกันเป็นห่วงครับผมถ้าจะไปสนุกกันก็ไปสนุกให้ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ใครที่มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็ไปหาท่านไปไหว้ท่านเอาสิริมงคลในวันปีใหม่นะครับก็ขอให้ปีใหม่ไทยเนี่ย ให้ทุกคนพัฒนายิ่งขึ้นในทุกๆด้านนะครับด้านการเงินด้านความรักด้านการเรียนทุกๆด้านเลยนะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผมไม่มีความทุกข์เลยในปีนี้ครับผม
สุดท้ายให้พี่คิมฝากผลงานกับแฟนๆ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สร้างผลงานเยอะนะครับก็มี หลายๆทั้งคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์ทั้งเพลงเลยนะครับผมก็อยากให้เราติดตามกันนะครับพูดไปมันบอกไม่หมดนะครับเอาเป็นว่า ติดตามทุกๆผลงานแล้วกันนะครับติดตามที่ค่ายเราก็ได้นะครับ Star Hunter Entertainment ครับผมทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube Instagram นะครับทุกๆช่องทางก็ติดตามได้โดยสำคัญที่สุดก็คือติดตาม IG หลักทีมด้วยนะทีมก็อัปเดตผลงานในนั้นได้เหมือนกันนะครับก็คือที่ kimmon.dj ครับ
ขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ